สวัสดีค่ะ เมื่อกี้ทำเอ่อ เอ็น ซี ที Dream ไปแล้วเนาะ ก็แบบช่วงนี้ทำอะไรน่ารักน่ารักหน่อย โอ้ยหัวเมค่ะ ก็วันนี้ก็เลยจะมาทำเป็นคอนเสิร์ตครบรอบ สาม ปีของ GOT เซเว่น เนาะ ยังคงยังคงต่อเนื่องมานะค่ะ ก็เป็น fancam จากบ้านคลาสสิกยัง BAMBAM เนาะ เป็นแคมที่น่ารักมากที่สุดแบบปุ่นดูเป็นล้านแล้ว นั่งดูวนดูวนดูวนจนแบบทุกคนควรดูเมนแบมแบบมันแบบเป็นสิ่งที่แบบต้องดูอะไปดูกันเลยค่ะ เป็นตอนที่ยายน้องแต่งชุดนกอินทรีใช่ปะที่ยายมโนไปเองว่ามันคือนกอินทรีแต่แบบเหมือนลูกนกอะเอ้ยน่ารักแบบ เดี๋ยวจะมี feel แบบดูลูกงานโรงเรียนอะไปน่ารักมาก ดูไปรอบดูแล้วก็ดูอีกก็ได้ไม่เป็นไรดูดิดูนกอินทรีของแม่แล้วแบบแบบแบบนึกออกไหมไปดูเป็นนกแบบเบลอๆเสื้อก็แบบ oversize หนักมาก ขาแบบลงไปกองแล้วอะไรเงี้ยดูความน่ารักสิแบบ <laughs> พอมีตรงนี้ที่คออ่ะเป็นเสื้อคอเต่าออกมาแล้วแบบยิ่งน่ารักเข้าไปใหญ่อ่ะดูดิตุ้มตุ้มดูความแบบความกระมุงกระมิงความแบบเอ้ยดูดิน่ารักเลยอ่ะดูดิเป็นก้อนอะไรสักอย่างโอ้โหโอ้โห เจ บี น้องแบบ <laughs> แบบโอ๊ยทำไมน่ารักขนาดนี้วะเป็นแจ็คปุ่นก็กอดอ่ะปุ่นจะจับฟัดด้วยซ้ำฟัดแก้วอ่ะดูจีน่ารักอ่ะเออกากาก็น่ารักดูนี่น่ารักมากเลยอ่ะโอ๊ยทำไมน่ารักได้ขนาดนี้วะ แม่จ๋าโอ๊ยดูดูแล้วแบบทำแก้มอ่ะบวมๆดูดูแก้มดูแก้มดูดูดูคือจริงๆไม่ได้ทำอ่ะแก้มบวมอยู่ แล้วแบบเอาเอามือใส่เข้าไปในเสื้อยิ่งแบบมีความแบบก็นู่นนี่น่ารักอยู่โอ๊ยตายตายตายแล้วตายแล้วโอ๊ยยายกอนเอ้ยแก้มเนี่ยบวมเด่นออกมาเลยโอ๊ยตายคือแบบน้องเอาเสื้อใส่เข้าไปตรงปีกอะแล้วคือแบบโอ๊ยบูมันมันดูแบบเป็นอย่างเงี้ยแบบโอ๊ยโอ๊ยแจ็คก็น่ารักยุกยองแบบตัวยุกยองตัวสูงมากดูน่ารักดูสิจุจี้จุจี้ โอ๊ยน่ารักมากอะโอ้ยยอมกันไม่ได้เลย คือน่ารักมากอยากจะกอตอนนั้นไปล้านรอบแล้วก็แบบดูดิ โอ๊ยตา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 ย โอ๊ย แม่แบมต้องดูอ่ะคือน่ารักจนแบบ คือแบบ บอกบรรยายความน่ารักออกมาไม่ถูกเลยอ่ะแบมต้องเกลียดแน่เลยถ้ารู้ว่าแบบชมว่าน่ารักประมาณล้านรอบ คือแบบ น้องเป็นคนที่แบบอยากทำตัวเท่อะไรเงี้ยแต่แบบทุกอย่างที่แสดงออกมาความเป็นแบมคือแบบมันน่ารักอะ ไม่ว่าจะเป็นแก้มแก้มแบบเด่นมากออกมาจากขนาดแบบเอาเอาเอาฮูดคุมไว้แก้มยังเด่นออกมาคิดดูคือแบบ มีความ แบบเวลาน้องทำแบบ นิ่งๆอย่างเงี้ยคือแบบอยากจะเข้าแบบบีบแก้มบีบแก้มบีบแก้มอะน่ารักเนาะ โอ้ยหวีดแรงมากอะเหนื่อยอะแบบแบบเหมือนถ้าเป็นแม่อะจะนั่งดูลูกกันโรงเรียนแล้วแบบถ่ายคลิปวิดีโอแล้วคงแบบ เป็นมีลูกเป็นแบมต้องแบบ น่ารักขนาดไหนวันๆแบบแค่นี้ก็แบบชมคำพูดคำว่าน่ารักพร่ำเพรื่ออยู่แล้ว <laughs> โอเคค่ะหวังว่าแม่ๆของแบมจะ happy เนอะกับคลิปนี้มีความสุขมากคุณแบบเป็นคลิปแห่งปีของคุณเลย <laughs> แบบตัด เอ้ยพูดแล้วก็ลืมทำคลิปแห่งปี ลืมมันไปค่ะโอเคค่ะผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ส่วนคลิปของแม่คลาสสิกยังเดี๋ยวปุ่นเอ่อลิงก์ลิงก์ไว้ข้างล่างกับข้างบนนะคะเข้าไปดูของแม่กันได้